ความรู้สั้นๆ วันนี้ คุณผู้ชมเคยทราบหรือไม่ครับว่ารถถังตะวันตกที่ถูกส่งมาช่วยยูเครนนั้น ถ้าใช้พลิกสถานการณ์จะทำได้อย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับคือใช้รถถังเป็นหัวหอกในการเปิดการโจมตีเข้าพร้อมๆกันในหลายๆ แนวรบ การจะทำอย่างนี้ได้นะครับกองทัพยูเครนจะต้องมีรถถังในจำนวนที่มากพอเสียก่อน แต่ถึงจะมีมากพอนะครับก็ติดตรงข้อจำกัดในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงที่เกินกำลังของยูเครนไปมาก เพราะพวกเขามีแนวรบที่ยาวประมาณ 1,000 กิโลเมตร การจะกระจายให้ทั่วถึงนั้นยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควรสำหรับยูเครน ส่วนทางเลือกต่อมานะครับคือการชิงโจมตีช่วงกลางคืน โดยอาศัยความมืดเป็นข้อได้เปรียบ เพราะรถถังที่ยูเครนได้รับมามีระบบที่สามารถทำการรบตอนกลางคืนได้ ซึ่งเทียบกับฝ่ายรัสเซียที่มีรถถังที่สามารถทำการรบตอนกลางคืนได้ ก็คือรถถัง T-90 และ T-14 อามาธาซึ่งยังมีจำนวนไม่มากนัก สุดท้ายนี้ครับถึงแม้เราจะทราบถึงจำนวนกำลังรบทั้งหมดของแต่ละฝ่าย ก็ยังไม่อาจด่วนสรุปผลลัพธ์สุดท้ายได้ เพราะเวลารบจริงๆ ในสนามรบยังมีตัวแปรอีกมากที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งสุดท้ายผลลัพธ์อาจไม่ได้ออกมาอย่างที่เราคิดก็เป็นได้นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบสนใจในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ตอนนี้ทางช่องของผมมีโปสเตอร์ลายยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์โปรไฟล์ใน TikTok หรือทักเข้ามาที่ทางแชทของเพจBAR BE KARN ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ